คำถามที่ 9 ครั้งที่ 8 ถ้าเราไม่มีสัมมาทิฏฐิเราจะตกอบายทุคติวินิบาตนรก เกิดเป็นสัตว์ชนิดต่างๆมากมาย เกิดเป็นคนก็ยาก ครั้นเกิดเป็นคนแล้วต้องยากจนเข็ญใจ เป็นโรคต่างๆมากมาย ทุกนานานับประการ ช่วยอธิบายสัมมาทิฏฐิว่ามีอะไรบ้างเจ้าคะ ตัวอย่างที่ 21
คำถามที่9นะเรื่องสัมมาทิฏฐิเนี่ยแหละ ถ้าเรา ไม่มีสัมมาทิฏฐิเราก็จะตกอบายทุคติวินิบาตนรกเกิดเป็นคนก็จะลำบากยากจนเข็ญใจอายุก็จะสั้น นะ ทีนี้ก็อธิบายถึงข้อ สัมมาทิฏฐิเนี่ยครั้งนี้ก็ เป็นข้อที่ตัวอย่างที่21นะเป็นครั้งที่8ไอ้สัมมาทิฏฐินี้เป็นเรื่องสำคัญไง เพราะถ้าเธอไม่มีสัมมาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิซะแล้วจบเลย นะ เพราะฉะนั้นจึงต้องสัมมาทิฏฐิ ตัวอย่างที่21นี้ก็ว่าด้วยต้องรู้วิญญาณเป็นยังไง ผีมารเปรตสัตว์นรก สวรรค์เป็นยังไง นะ เราจะได้มารู้กันเพราะว่าถ้าไม่มีสัมมาทิฏฐิเราต้องดูตรงนี้ ถ้ารู้ตรงนี้ผิดไปจะนะมิจฉาทิฏฐิแล้ว นะ <coughs> ก็มีโมหะเป็นผล ก็อาศัยพระไตรปิฎกเล่มที่12เนาะ อาศัยพระไตรปิฎกเล่มที่12ข้อ398ไอ้396หน้า427มหาตัณหาขยสูตรนะ อันนี้ภิกษุสาติ สมัยหนึ่งที่อารามของอนาถบิณฑิกเศรษฐีณเชตวัน ภิกษุสาติซึ่งเป็นบุตรชาวประมงมีทิฏฐิชั่ว ว่าตัวเองรู้ทั่วถึงธรรมที่พระเจ้าทรงแสดง ว่าวิญญาณเนี้ย ไม่ใช่อื่นเลย ก็จะท่องเที่ยวไปแล่นไปอย่างที่เราเข้าใจกันทุกวันเนี้ย วิญญาณก็จะล่องลอยไป เป็นเปรตก็จะเอาอาหารไปให้เปรตกิน อะไรเงี้ยนะ ภิกษุเป็นอันมากก็บอกท่านสาติท่านมีทิฏฐิชั่วแบบเนี้ยทิฏฐิชั่วมิจฉาทิฏฐิอ่ะ พุทธเจ้าไม่เคยแสดงแบบนี้นะ ท่านสาติก็ไม่ฟังก็ยืนยันว่าท่านรู้ทั่วถึงธรรมว่าวิญญาณเนี่ยนะ มันล่องลอยไปแล่นไปนะ ก็เลยไปฟ้องพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าไปเรียกท่านสาติมา ก็เลยถามท่านสาติว่าท่านสาติ เธอมีทิฏฐิชั่วว่า รู้ทั่วถึงธรรมที่เราทรงแสดง ว่าวิญญาณก็คือต้องท่องเที่ยวไปแล่นไปจริงหรือจริงพระเจ้าข้าค่ะ ว่างั้นนะ มันเป็นยังไงวิญญาณ นะ คือสภาวะที่พูดได้รับรู้ได้นะ พระเจ้าบอกโมฆะบุรุษ เราแสดงกับเธอที่ไหนแบบนี้ วิญญาณเกิดเพราะเหตุปัจจัยเกิดขึ้น เราก็อธิบายไว้เยอะแยะ ถ้าปราศจากปัจจัยก็จะไม่มีความเกิดแห่งวิญญาณ เธอนี่พูดอย่างนี้เธอกล่าวตู่เรา เท่ากับขุดตัวเอง จะประสบสิ่งที่ไม่ใช่บุญเป็นอันมาก เป็นทิฏฐิที่ผิดคือมิจฉาทิฏฐิ โมฆะบุรุษเกิดมาเสียชาติเกิดว่างั้นเถอะนะ ความเห็นของเธอจะไม่เป็นไปเพื่อสิ่งที่เป็นประโยชน์ นะเท่ากับเธอ ไม่เป็นไปเพื่อความทุกข์แล้วเธอจะพบความทุกข์ตลอดกาลนาน พระเจ้าก็เลยอธิบายได้ว่าอธิบายตอบว่า วิญญาณเกิดขึ้นเพราะอาศัยปัจจัยใดก็นับว่าวิญญาณนั้นตามปัจจัยนั้นๆ วิญญาณเกิดขึ้นเพราะ ตากระทบรูปก็นับว่าเกิดจักษุวิญญาณคือรู้ทางตาหูได้ยินเสียงก็โสตวิญญาณ ใจ กายกระทบผัสสะก็เรียกกายวิญญาณ ใจมโนไปกระทบธรรมอารมณ์จิตที่ไปเสวยอารมณ์ชอบไม่ชอบเนี่ยก็เป็นมโนวิญญาณ ไฟที่ติดขึ้นอาศัยเชื้อใดก็นับว่าไฟก็เรียกไฟตามนั้นๆเช่นไฟติดไม้ก็เรียกไฟไม้ ไฟติดที่ป่าก็เรียกไฟป่านะไฟติดหญ้าก็เรียกไฟหญ้า นะเป็นต้นนะ นอกจากไม่มีวิญญาณเกิดเพราะมีเหตุปัจจัยอย่างนี้ มาดูลักษณะวิญญาณ อาศัยพระไตรปิฎกเล่ม9เกวัตสูตร แล้วก็25จิตตวรรค เล่มพระไตรปิฎกเล่มที่25 2เล่มนะดูลักษณะวิญญาณ7 1นะ ทุอะไรเอกจลัง ไปเดียวๆเป็นเอกจลัง ไปเดียวๆนะคือไปคนเดียวอ่ะ นึกถึงความจริง ถ้าเรานึกถึง สถานที่แห่งหนึ่ง เราอยู่กับเพื่อน5คน เพื่อนอีก4คนไม่รู้หรอกว่าเราไปคิดถึงอะไร เราคิดถึงคนเดียว แล้วเพื่อนคิดถึงอะไรเราก็ไม่รู้เขาก็ไปคนเดียวของเขาแล้วแต่เขาจะคิดอะไร นั่งอยู่ด้วยกันแท้ๆนั่งอยู่ด้วยกัน5คนเนี่ย ต่างคนต่างก็คิดไปนู่นไปนี่แต่แน่นอนเวลาคุยถึงเรื่องอะไรเนี่ย ก็จะมาศูนย์รวมกันที่ตรงที่คุยกัน แต่จิตวิญญาณของแต่ละคนน่ะมันก็ไปตามภพ ของตัวเอง บางคนก็ถึงลูกถึงผัวถึงสามีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเป็นเอกจรังนะ ไปเดี่ยวๆเรียกลักษณะวิญญาณ 2อสรีรัง อะแปลว่าไม่มีรูปร่าง ไม่มีหน้าตา นะไม่มีรูปร่าง อาสรีรัง สาม อนัตตา คือไม่มีตัวตน อนัตตาไม่มีตัวตนนะ วิญญาณไม่มีตัวตนถ้าวิญญาณนี่คือธาตุรู้ไงรู้ว่าเราไปติดไปยึดไปผูกพันอะไรเราดับมันได้เราก็ไม่มีตัวตนของความไปติดไปยึดไปผูกพันเนี่ยอนัตตาข้อสี่ ทูรังธมัง เขาว่าท่องเที่ยวทั่วไทย ทูรังธมัง ทูรังธมังนี่คือ มันไปได้ทั่ว ทูรังธมังมันไปได้ทั่ว นึกถึงสิเธอไปต่างประเทศเธอเคยไปต่างประเทศ ไปอังกฤษไปสหรัฐ ไปประเทศไหนก็แล้วแต่เธอนึกถึงตรงนั้นได้เลยไปฝรั่งเศสก็จะเจอจะ ขึ้นไปเจออะไรที่สวยๆที่เป็นน่าชื่นชอบไปสิงคโปร์ก็อะไรหัวสิงโตพ่นน้ำอะไรเงี้ยนะเนี่ยแล้วแต่ของใครของมันนะ มันไปของมันเรื่อยมันคิดไปเรื่อยอิสระของมันไป ข้อต่อไปอนิทัสนัง คือไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้อันนี้ไม่มี ไม่เห็นมันทัศนาไม่ได้อนิทัสนัง ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าวิญญาณ นะ ต่อไป อนิจจัง คือไม่เที่ยง นะ ไม่เที่ยงนี่คือสิ่งที่เราไปติดไปยึดไปผูกพันในวิญญาณธาตุรู้ไง เราสามารถ ตั้งไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาเราจะเห็นว่าสิ่งที่เราไปติดไปยึดไปผูกพันเนี่ย สิ่งเราไปติดไปยึดไปผูกพันจะทำให้เรา ไม่ถูกครอบงำเป็นไม่มีนะแต่เราไปติดไปยึดไปผูกพันเพราะหน้าเพลิดเพลินยินดีพอใจซะแล้วเนี่ยนะแต่มันเองก็ไม่เที่ยง แต่เรายึดว่าเที่ยงไง แต่มันไม่เที่ยงมันก็ทำให้เราทุกข์สักวันมันต้องแปรปรวนไป นะ ข้อต่อไป สัพพโตปพัง สัพพโตปพังนี่ คือสว่างไสวกระจรกระจายไปทั่ว คือหมายความมันรู้อะ รู้โดยประการทั้งปวงที่เรารู้อะ ซึ่งอาจจะผิดก็ได้นะ อาจจะถูกก็ได้อาจจะผิดก็ได้ มันรู้ถ้ารู้ธรรมะรู้ถึงหรือพ้นก็สว่างไสวในการหลุดพ้น นะถ้ารู้ในทางที่ไปติดยึดผูกพันก็สว่างไสวเราไปติดไปยึดก็เห็นจุดดีตรงนั้นนะมากๆนี่สัพพโตปพัง นะ เอาข้อ8คืออนันตัง อนันตังนี่ไม่มีที่สุดไม่มีขอบเขต มันไม่มีกำจำกัดเลยไอ้ตรงนี้ห้ามคิดถึงนะ ตรงนี้ห้ามคิดถึง <laughs> ไม่มันจะคิดของมันตามภาษาของคนคนนั้นของวิญญาณคนนั้นน่ะ มันเลยไม่มีขอบเขตจำกัดนะอนันตังไม่มีที่สิ้นสุด ไปเรื่อยเลยแล้วแต่วิญญาณจะรู้จะติดจะยึดจะผูกพันอะไรซึ่งมันไม่รู้จัก อนาคตเลยว่าแล้วแต่เธอไปเห็นอะไรเธอชอบอะไรเธอก็ไปติดไปยึดไปผูกพันอย่างนั้น มันเลยไม่มีขอบเขตจำกัด ที่มันจะไปรู้อะนะ เก้าคือคูหาสยัง คูหาสยังก็อยู่ในกายเรานี่แหละ นะอยู่ในกายเรานี่แหละนะเรียกว่าคูหาสยัง นะ อยู่ในกายยาวานี่คือกว้างผอกพระสยาและใจนี่แหละเพราะอะไรเพราะมันมีตาหูจมูกลิ้นกายใจไง เนี่ยมันมีตัวเนี้ยทำให้เราวิญญาณไปรู้ ถ้าไปกระทบข้างนอกเข้า เขาก็เกิดความรู้สึกเวทนา ตามเวทนาไปมันก็เป็นเพราะมีตัณหา ดูตามรูปอีกครั้งหนึ่งนะ เนี่ย จะเอาจากขณะสูตรพระไตรปิฎกที่18ข้อ135หน้า169ที่พระเจ้าท่านตรัสว่า เป็นบุญของเธอแล้วหนอเป็นลาภของเธอแล้วหนอที่เธอได้ปฏิบัติธรรมแล้วได้เห็นสวรรค์6ชั้นนรก6ชั้น เทวดา6ชั้น เนี่ยจาก ทวารนอกทวารในนี่แหละใช่ไหมตากระทบรูป ก็เกิดวิญญาณจักษุวิญญาณเห็นไหมนึกถึงลักษณะวิญญาณเมื่อกี้บอกแล้ว นะ ทบทวนดูอีกที พอตากระทบรูป นะก็เกิดจักษุวิญญาณ พระเจ้าบอกว่าเราเรียกตามเหตุปัจจัย หูที่ยินเสียงก็โสตวิญญาณเห็นไหม เนี่ย เพราะอาสามตัวเนี่ยเป็นผัสสะ พอผัสสะมันก็เกิดเวทนา เวทนาจิตไปเสวยอารมณ์ชอบไม่ชอบเห็นไหม ถ้าชอบก็เป็นเปรต ถ้าชอบก็เป็นเปรตอยากได้มากอยากได้น้อย เนี่ยเพราะงั้น สัมมาทิฏฐิต้องรู้เปรตเดรัจฉานอสุรกายสัตว์นรกผีมาร นะ เปรต อยากได้ชอบอ่ะชอบก็เลยอยากได้ นะ ถ้ามันไม่สมใจ มันทุกข์ มันก็เป็นสัตว์นรก ไม่สมใจมันทุกข์ไง มันก็เป็นสัตว์นรกจากไหนจากทวารนี่แหละ ใช่ไหม แล้ว เราเรียกว่าไอ้พวกนี้ว่าผี ผีคือพูดคือจิต จิตวิญญาณที่ไป หลอกเราให้เราหลงไง เรียกผีหลอก ผีไม่จริงผีหลอก แต่เนี่ยผีจริงๆเลย ผีเนี่ยมันหลอกเราทำให้เราหลงไปติดไปยึดไปผูกพันกับมัน ทำให้เราเป็นเปรตเป็นสัตว์นรก เพราะผี นะ ถ้าเราไปติดไปยึดไปผูกพันเราก็เป็นมาร อธิบายมารสังยุตไปแล้วนะ ที่ภิกษุณีเป็นอรหันต์ไอ้มารมาจะมารบกวน มารคือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่านอกหรือในที่ทำให้เราไม่บรรลุความดีอันประเสริฐ นะเนี่ยเป็นมารทั้งสิ้น นะ ทีนี้ถ้าเราเป็นเปรตเราไม่รู้อสุรกายอสุรกายนี่คือรู้ ว่าไอ้ชอบหรือไม่ชอบในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยนะแต่เราแพ้มันไง เราแพ้มันแปลว่าไม่สุระแปลว่าแข็งแรง เราแพ้ทั้งกายและใจแล้วอ่อนแอ แล้วคงไปชอบไปติดไปยึดไปผูกพันไปสมใจก็ทุกข์ลงนรกไป นะ ถ้าเราเป็นเปรตเราเป็นอสุรกายเราเป็นสัตว์นรกเราเป็นผีเป็นมาร เนี่ยถ้าเราไม่รู้พวกนี้ เราก็เป็นเดรัจฉานขวางทางนิพพาน เดรัจฉานนี่ไม่ใช่หมายความว่า เป็นหมูหมากาไก่แบบพระเจ้าจะมาสอนทำไม บำเพ็ญบารมีแล้วมารู้ว่า หมูหมากาไก่นี่เป็นสัตว์เดรัจฉานนะ เดรัจฉานคือโง่ ไม่รู้บุญรู้บาปเนี่ยไม่รู้พวกเนี้ย ไม่รู้เปรตสัตว์เดรัจฉาน อสุรกายสัตว์นรกผีมารเป็นยังไงสวรรค์เป็นยังไง บอกแล้วว่าสวรรค์เนี่ย สวรรค์มันเป็นสมมุติเทพ เห็นไหม สมมุติเทพนี่คือเทพไม่จริง พอเสพสมใจ ก็สมมุติข้าแต่สมมุติเทพแต่สมัยก่อนพระไตรปิฎกใช้คำว่าพระราชาเห็นไหมข้าแต่สมมุติเทพเนี่ยว่าเงี้ยสมมุติว่าเป็นเทพเพราะมันเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์ อย่างเงี้ย มันไม่จริง ถ้าเป็นของจริงก็ต้องเป็นอริยะในอุบัติเทพ เทพยังมี3ระดับสมมุติเทพอุบัติเทพวิสุทธิเทพเห็นไหม อุบัติเทพนี่เริ่มเป็นพระโสดาบันแล้วสกิทาอนาคาวิสุทธิเทพนี่อรหันต์ เนี่ยเทพมี3ระดับ สมมุติกับปรมัตถ์ มันหมายถึงจิตเจตสิกรูปนิพพานที่เราพาให้เราพ้นทุกข์ เราก็จะหมดราคะโทสะโมหะหลง นะ รูปที่8ก็ดับไป ดับไปเพราะ เราใช้ไตรสิกขาใช้วิธีดับทุกข์ที่พระเจ้าสอนเยอะแยะมากมายต่อไปเดี๋ยวจะพูดวิธีการแล้ว ตอนนี้พูดคร่าวๆไปก่อนต่อไปจะพูดจะดับราคะจะดับโทสะได้ยังไงพอดับราคะได้โทสะได้ มันก็หมดโมหะไม่มีโมหะ ใช่ไหม นี่ก็คือรู้ สมาธิต้องรู้ไอ้นี่ พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเธอยังปฏิบัติพวกนี้ยังไม่ได้การประพฤติปฏิบัติธรรมเธอยังไม่จบ เพราะงั้นปฏิบัติตรงนี้ให้หมดให้จบในทวารนอกทวารในเกิดผัสสะ6เวทนา6ตัณหา6นี่แหละ นะ เนี่ยเราจึงจะต้องศึกษาให้ชัดเจน ว่าเราไปติดไปยึดไปผูกพันอะไร เพราะเธอไปติดไปยึดไปผูกพันเพลิดเพลินยินดีพอใจไอ้สิ่งต่างๆเธอก็จะถูกครอบงำเธอจะมีอคติ อคติเพราะรัก เพราะชัง นะเพราะรักเพราะชัง นะ รักชังหลงกลัว หลงไป แล้วก็กลัวเราต้องทำตามใจเขา นะ นี่คือ เธอต้องรู้หมดแล้ว วิญญาณก็รู้ นะสมาธิต้องรู้อย่างนี้ ถึงจะปฏิบัติธรรมและพ้นทุกข์ได้ นะ ทีนี้ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วเราก็ควรจะเร่งขวนขวายที่จะทำ นะ เสร็จแล้วมันเพราะอวิชชานี่แหละ มันเป็นอวิชชา ถ้าเราไปติดไปยึดก็ก่อให้เราทุกข์ จำได้ไหมอวิชชามี8ไม่รู้ทุกข์ไม่รู้เหตุให้เกิดทุกข์ไม่รู้วิธีดับทุกข์และดับมันไม่ได้ อริยสัจสี่นั่นเอง และไม่รู้ในอดีต อดีตเราเคยติดเคยยึด อะไรไว้ แล้วจะเลิกมันได้ไม่ได้ไม่รู้ ไม่คิดจะเลิกด้วย อดีตอนาคตก็ไม่รู้แล้วจะไปติดจะยึดอะไรต่อไปเราก็ไม่รู้ <coughs> 4 5 6 ข้อ 7ก็คือ ไม่รู้ในทั้งอดีตและอนาคต ไม่รู้เลยอดีตเราจะเลิกมันได้เมื่อไหร่จะเลิกอะไรอนาคตเราก็ไม่รู้ นี่คืออวิชชา จะพ้นอวิชชามันต้องรู้ทั้งอดีตและอนาคต รู้อดีตคืออะไรรู้ว่าเราไม่ติดไม่ยึดไม่ผูกพันอะไร ถ้าเราไม่ติดไม่ยึดไม่ผูกพันอะไรเลย เราก็จบกิจดิ กิจอื่นเพื่อทำการที่จะไม่ติดไม่ยึดไม่ผูกพันอะไรเนี่ยมันไม่มีแล้ว นะก็จบกิจ พอจบกิจแล้วเรามีแต่ช่วยเหลือผู้อื่นเท่านั้นเอง นะทำประโยชน์เพื่อสุข เพื่อมวลมหาชน นะเป็นอันมาก นะเพื่อประโยชน์เพื่อความผาสุกแก่มหาชนเป็นอันมาก ต้องทำอย่างนั้น โดยไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น นะ ขออย่างเดียวเขามีปัญญาพ้นทุกข์เท่านั้นแหละเป้าหมาย นะเพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัวเราเองก่อน นะต้องพึ่งตนพึ่งธรรมไงเอาตัวเองเนี่ยให้อยู่ในธรรม นะ แล้วทีนี้ <coughs> มันก็จะเป็นไปตามลำดับ มันไม่โกกชันเหมือนเขาขาดหรอก พระอริยโสดาบันก็ ละสังโยชน์3จำได้ไหมสักกายทิฏฐิ กิเลสหยาบๆ วิติกรรมกิเลสนั่นเอง ถ้าสูงไปก็เป็น ปริยุทธาน กิเลสระดับกลางคือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส เนี่ย ทีนี้พระสกิทาคามา พระสกิทาคามีก็ไอ้กิเลสหยาบไม่มี ละสักกายทิฏฐิ แต่ก็ยังมีวิจิกิจฉาเพราะเรายังติด ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอยู่มากน้อยอะไรก็เอ๊ะเราว่าเราบางแล้วนะอะไรเงี้ยนะ บางก็คือผัวเดียวเมียเดียว นะ อบายก็เน้นที่อบายมุขหกแล้วเป็นหลัก ไม่ต้องมี จึงจะเป็นอริยโสดาบันไง ต่อไปก็ อันที่สูงรูปราคะอรูปราคะเอาอย่าง กามราคะไปโลภโกรธหลงมันเบาบางนั่นแหละก็เรียกว่า พระสกิทาคาถ้าหมดเลยหมดโลภโกรธหลงเลยก็เป็นอนาคา เห็นไหม ถ้าหมดรู้จากรูปราคะอรูปราคะ รูปราคะคือจิตที่เราไปยึดเสวยสุขที่เราได้หลุดพ้นไง นะที่เรายินดีที่เราได้มันหมดไปจากเรา เนี่ย พอหมดจากเราเราก็รู้รูปราคะอรูปราคะมันยังยินดีพอใจอยู่ว่าเราเฮ้ยเราเก่งนะเว้ย สามารถหลุดพ้นไม่มีกามราคะราคะโทสะมันไม่มีกับเราแล้วเราก็มีปิติยินดีคิดว่าตัวเองใหญ่ ในความใหญ่ติดในรูปราคะ แล้วมีอันที่เรายังไม่รู้อีกก็เป็นอรูปราคะ นะมานะแม้เล็กแม้น้อยที่เราไป ชื่นชมยินดีว่าเราหลุดพ้นนะไม่มี รูปราคะรูปราคะมานะอุทธัจจะคือไม่ใช่ฟุ้งซ่านอย่างนิวรณ์ห้านะอุทธัจจะนี่คือมันยัง เหนียมอยู่ว่ามันยังไม่บริสุทธิ์อะนะ แล้วถึงจะ พ้นอวิชชาได้ แล้วเราต้องศึกษาแล้วก็พ้นไปตามลำดับนั่นแหละไม่ต้องไปซีเรียสว่าจะเอาขนาดไหนตอนนี้เอาโสดาบันให้ได้ก่อน ตอนนี้ก็ขึ้นหลักที่เท่าไหร่นะ พระโสดาบันจะไปฟังดู TikTok อ่ะ หลักเป็นพระโสดาบัน ตอนนี้ก็ขึ้นที่หลักที่ 7-8 แล้วมั้ง นะเอาละวันนี้ก็พอสมควรอนุโมทนาสาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม คือเพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม ถ้ามีปัญหาก็ถามได้ จะมีการตอบปัญหาที่ YouTube ช่องมูลนิธิจิตธงธรรมเหมือนกัน ถ้าท่านเห็นว่าธรรมะนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามท่านผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนท่านมีปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ